แนะนำตัวกันนิดนึงค่ะอ่ะเริ่มจากด้านนี้ก่อน
ชื่อโต้งครับ
โต้งนะคะ มือแคน ชื่ออะไรคะ
ชื่อโจนครับ โจนโจน
โจนนะคะ
ตั้มครับ
โจนตั้มนะคะ คอนเซปต์ของวงเรา ลักษณะพิเศษของวงเราที่คิดว่าเป็นจุดเด่นคืออะไรคะ
เอ่อเป็นเป็นการ ถ้าหมายถึงการเล่นดนตรีนะครับ คือคงจะเป็นการเอาเครื่องดนตรีมาผสมกันนะครับ แต่ว่าถ้าจริงๆแล้วเล่นให้มีความสุขมากกว่าครับ ประมาณนั้นนะฮะ
และความสุขของการเล่นดนตรีของเราอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงที่เราได้เล่น ให้คนให้ทุกท่านได้ฟังกันนี่แหละครับ อันนี้คือความสุขมากๆที่สุดแล้วของการเล่นดนตรีฮะ
มีอะไรอยากจะบอกผ่านไปถึงคนที่ดูทางบ้านอยู่ตอนนี้ อยากจะบอกความรู้สึกอะไร ว่าตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ตรงนี้แล้วเป็นสิบนะคะ เป็นสิบสุดยอดวงดนตรีนะคะ ที่ฝ่าฟันมาจากทั่วประเทศเลยค่ะ
เอ่อ เราก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมว่าเหมือนเหมือนเราไม่ได้มาแข่งนะครับ เหมือนเหมือนเรามามีเวทีที่ให้เราเล่น แล้วก็ เป็นสุดยอดของในชีวิตแล้วที่มาเป่าแคนอยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ <laughs> แล้วก็เป็นสุดยอดที่ผมเห็น ทุกคนอาจจะมองว่าเป็นคณะกรรมการนะครับ แต่ผมไม่ใช่ผมคือศิลปิน แล้ว มานั่งรวมกันมานั่งรวมตัวกันเนี่ยเพื่อที่เราจะได้เล่นให้ฟังอะครับปกติเห็นแต่พี่ๆเขาเล่น แต่ตอนเนี้ยเรามาเล่นให้พี่ๆฟังครับขอบคุณมากเป็นเกียรติมาก
ขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งนะคะ Lucky Number สิบสาม ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
โอเคมา
จะมองไม่เห็นทางอาจจะดูวัง
ฝันจะพังลายผ่านถ้าเรารักกันมากพอ ยังจดจำคำว่าเรา เราจะคิดถึงกัน ฉันกับเธอและเธอกับฉัน จะยังนับวันเฝ้ารอ จะกอดลากันจนตะวันลับไป จะเก็บ คนไกลไว้ในหัวใจคนรอ ฟ้าจะมองมัวมนแต่คนไม่ เคยทิ้งกัน แม้ฝนจะพ้นเลยผ่านจะเรารักกันมากพอ
Yeah, yeah, yeah.
ข้างนอกเป็นไงบ้างคะ ขอมือช่วย
Central World, what up? Yeah. Huh? Yeah. บอกไว้เลยคนไทยเลือดสีน้ำเงินและขาวแดง Long live the king จำเอาไว้ที่ทำให้ชาติเราแข็งแรง สามัคคีคือพลังขับเคลื่อนด้วยรักกันยิ่งใหญ่ That's right อยู่ที่เราร่วมมือร่วมใจกันนั่นแหละ What you think ว่าทำไมคนไทยไม่รักกันเองซะก่อน
ช่วยกันหน่อยมา
Stand up hands up ทำไมไม่ลุกขึ้นทำก่อน Everybody please อยากให้คิดทำเพื่อพ่อยากแค่ไหน อยู่ที่ใจของเรายังรักกันมากพอ Yeah What up, what up, what up?
ลุกขึ้นได้นะคะ
Easy. We're in the building. Put your hands up. Yeah, right now. Yeah. Uh-huh. Yeah.
ที่สิบนะคะ
จะกอดลากัน
Uh-huh. <laughs>
จนตัวลับไป จะเก็บ คนไกล
Yeah, you ready?
ไว้ในหัวใจคนรอ
One, two, three, yeah.
ฟ้าจะมองมัวมน
Uh-huh.
แต่
Everybody put your hands up
คน ไม่เคยทิ้งกัน
and clap,
แม้ฝนจะพ้นลอยผ่านถ้าเรารักกันมากพอ
clap, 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 clap. Yeah. And one, two, three, let's go.
ฟ้า
Uh-huh.
จะมองมัวมน
Yeah.
แต่คนไม่เคยทิ้งกัน
Uh-huh, uh-huh, uh-huh.
แม้ฝนจะพ้นลอยผ่านแต่ เรารักกันมากพอ
Yeah, again, again. Yeah. Uh-huh. Uh-huh. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
ขอบคุณนะคะ
Two. สวัสดีครับคนหัวใจเสก ว่าไง คนหนึ่งคนเกิดมาหนึ่งครั้งมันต้องทำให้ดี มีศักดิ์ศรีมีฝันและมีจุดหมาย ใจมันคงและซื่อตรงเนียดยืน ไม่ว่าเป็นอย่างไร เจอเรื่องร้ายแค่ไหนกัดฟัน ไม่หวั่นไหว มาเจ็บช้ำไม่ยอมก้มหัวไม่หวาดกลัวสิ่งใด พร้อมเผชิญกับภัยที่มันเข้ามารุมล้อม หัวใจที่มันคงหยัดยืน มันไม่เคยจะยอม เอาต่อให้ล้มกี่ครั้ง
บ้างคะ
โอ้โห สุดยอดนะครับ วันนี้สุดยอดกันทุกวงเลย อยากจะให้เราปรบมือให้กับทุกๆวงสามวงที่ผ่านมานะครับ เยี่ยมมาก เพราะว่าที่เห็นได้ชัดก็คือว่าทุกๆวงนำคอมเมนต์ที่เราได้คอมเมนต์ไป ตั้งแต่เราไปดูพวกท่านเล่นตั้งแต่สี่ภาคที่ผ่านมาเนี่ยนำไปปรับปรุงแล้วก็ได้เห็นชัดในเวทีนี้ว่าทุกคนปรับปรุงจริงๆนะครับ แล้วก็อยากจะให้กำลังใจทุกๆคนว่าวันนี้ขอให้โชคดีทุกๆคนเลย Rep
อ่า เหมือนแมวเลยนะครับคือ รู้สึก ถึงความตั้งใจนะครับสิ่งหนึ่งที่ชอบของงานประกวดเนี่ยเราจะเห็นความตั้งใจเห็นความฝันเห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับที่เขาทุ่มออกไป เต็มๆกับการเล่นดนตรีซึ่งดนตรีเนี่ยถ้ามันขาดเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่ดนตรีละนะครับซึ่ง ต้องขอเสียงตบมือกับทั้งสามวงและอีกเจ็ดวงข้างหน้าแน่นอนนะครับขอบคุณครับ